สวัสดีค่ะ ชื่อทันตแพทย์หญิงนิดา โอวัฒนานวคุณค่ะ จบทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ และจบประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูง วิทยาศาสตร์การแพทย์คลินิก สาขาทันตกรรมประดิษฐ์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แล้วเรียนต่อ Continuing Program Implant Dentistry จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ งานที่ถนัดเป็นงาน Full Mouth Rehabilitation เป็นงานบูรณะฟันในช่องปาก โดยการใส่ครอบฟันทั้งบนฟันแท้และรากฟันเทียม รวมถึงงานถอดได้ด้วยค่ะ ประสบการณ์ที่ประทับใจในช่วงสถานการณ์โควิด ก็คือได้มีโอกาสไปเป็นจิตอาสาที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ ได้ให้วัคซีนกับประชาชนทั่วไปค่ะ วันหนึ่งก็หลายร้อยคนอยู่เหมือนกันค่ะ อีกประสบการณ์หนึ่งที่ประทับใจก็คือมีโอกาสได้ถ่ายทอดประสบการณ์การรักษาคนไข้ให้แก่นิสิตนักศึกษาค่ะ จริงๆก็ประทับใจในทุกๆเคสที่ทำให้คนไข้นะคะ อย่างบางทีถ้าคนไข้เข้ามาโดยที่มีฟันเดิมหรือฟันเก่า เราเคี้ยวอาหารไม่ได้ เคี้ยวไม่ละเอียด เคี้ยวแล้วเจ็บ เวลาเข้ามาด้วยเขาก็จะใช้ชีวิตได้คุณภาพชีวิตที่ไม่ค่อยดี พอเข้ามาหาเราเราก็ได้ร่วมกันวางแผนการรักษา แล้วก็เสนอแผนการรักษา เพราะว่าเวลาเราทำ Full Mouth Rehabilitation เราต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ 3 เดือน ถ้าคนไข้เอากับเราด้วย พร้อมจะสู้ เราก็ทำตามแผนการรักษา เวลาคนไข้กลับมาหลังจากใส่ฟันเสร็จ บางคน 1 ปีเคี้ยวได้ดี 2 ปีผ่านไปหรือ 5 ปี 6 ปีผ่านไปก็ยังใช้ฟันที่เราทำให้ได้อย่างดีเยี่ยม เวลาคนไข้ใส่ฟันที่เราตั้งใจทำให้แล้วเขาเคี้ยวได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ